สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีชุดเซตมาแบ่งปันนะคะ เป็นเซต3ต้นนะคะ239 บาทก็จะเป็นเซตไม้มีชื่อนะคะ รอบนี้ใครสนใจพันธุ์อะไรหรือใครสนใจเซตไหนนะคะ เซต3ต้นก็จดเซตไว้ได้เลยนะคะ จะอยู่ที่เซตละ239 บาท ถ้าเก็บปลายทางอยู่ที่259 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ เซตที่1นะคะ เซตที่1จะมีบอนเก่า1ต้นนะคะ บอนเก่าฟอร์มสวยมากเอาใบเกี่ยวกันไปแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ บอนเก่า1ต้นนะคะ สีแบบแดงๆเข้มๆเลยนะคะ1ต้น แล้วก็มีขวัญดาว1ต้นนะคะ ขวัญดาวนี่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้จะเป็นหงเหินนะคะ1ต้น เซตที่1ค่ะ เซตที่2ค่ะ เซตที่2จะมีองคุลิมา1ต้นนะคะ นี่ค่ะกัดสีแล้วกระดูกเข้มๆเลยนะคะ ใบดุๆนะคะ ใบแข็งมากอันนี้นะคะ แล้วก็มีนางกิรินีเทวี1ต้นนะคะหนุมานออกศึกอีก1ต้นนะคะ เซตนี้เซตที่2ค่ะ เซตที่3นะคะ เซตที่3จะมีจันฉาย1ต้นนะคะ หน้าชมพูชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสุนทรภู่1ต้นนะคะ สุนทรภู่ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สุนทรภู่นะคะ แล้วก็มี กุมภกันนะคะ กุมภกัน1ต้นนะคะ เซตที่ส3นะคะ วันนี้จะเป็นรหัสสอนะคะ เพื่อให้ไม่ซ้ำกับคลิปก่อนนะคะส3นะคะ ถ้าใครหนูถามว่าคลิปไหนก็จำคลิปว่าเป็นคลิปที่มีสอเสืออยู่หน้าเลขเซตนะคะ เซตที่3ค่ะ ต่อไปเซตที่4นะคะ เซตที่ส4ก็จะมีบอนเก่า1ต้นนะคะ นี่ค่ะบอนเก่าพุ่มสวยมากนะคะ แล้วก็มีไก่อำพัน1ต้นค่ะ นางจามเทวีนะคะ1ต้นนี่ค่ะ สวยมาก อันนี้เซตที่4ค่ะ ต่อไปเซตที่5นะคะ เซตที่5มีหงเหิน1ต้นนะคะเนี่ยค่ะ ต้นสวยมากเลยนะคะ ต้นสูงแล้ว แล้วก็มี วาสุกี1ต้นนะคะ วาสุกี แล้วก็ลูกไม้นี่ค่ะ ลูกไม้เงินทองนาคใบดำนะคะ แต่ว่าจุดเขาจะออกใบดำน้ำตาลกระดูกดำจุดออกชมพูนะคะ อันนี้เซตที่5ค่ะ เซตที่6นะคะ เซตที่6วันนี้เอาลังมากันลมนะคะ แต่ว่า ก็ยังมีลมแรงอยู่นะคะ วันนี้มีเท้าจันทชน1ต้นนะคะ แล้วก็มี หนุมานออกศึก1ต้นค่ะ แล้วก็ไก่ราชาวดี1ต้นนะคะ เซตที่6ค่ะ นี่ค่ะ ใน1เซตก็จะมี3ต้นเท่ากันทุกเซตนะคะ ก็ใครชอบเซตไหนสามารถสั่งมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เซตที่7นะคะ เซตที่7จะมีนางกิรินี1ต้นนะคะ แล้วก็ไก่อัมพันธ์กัดสีมีแข้งอย่างนี้แล้วนะคะ สวยมาก แล้วก็มีนางจามเทวี1ต้นนะคะ เซตที่7ค่ะ เซตที่8จะมีเดือนเมษายน1ต้นค่ะ แล้วก็มีนางเกาสุริยา1ต้นนะคะ แล้วก็มี กุมภกันนะคะ ตับรามเกียรติ์นี่ค่ะ เหมือนจะเริ่มมีหูใต้ใบบ้างแล้วนะคะ อ้าวไม่ใช่นะคะ จับผิดนะคะ อันนี้ ต้นสูงแล้วนะคะนี่ค่ะ เซตที่8ค่ะเซตที่9นะคะมีเจ้าจันทชนต้นใหญ่ๆป้ายด้วยนะคะป้ายนิดๆแล้วนะคะนี่ค่ะต้นใหญ่มากนะคะเซตที่9ค่ะ1เซตนะคะเอ้ย1ต้นค่ะแล้วก็มีลูกไม้สีเข้มๆแบบนี้ค่ะ1ต้นนะคะแล้วก็มี อันนี้จะเป็นหงเหิน1ต้นเหมือนกันค่ะเหินต้นใหญ่มากเลยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเซตที่9ค่ะเซตที่9เซตที่10นะคะมีจันฉาย1ต้นนะคะเซตที่10แล้วก็มีขวัญดาว1ต้นแล้วก็ซูสีไทเฮา1ต้นนะคะเซตที่10ค่ะเซตที่11นะคะ11จะมีกุมภกัน1ต้นนะคะกุมภกันต้นนี้พิเศษคือเขาจะมีเริ่มมีหูใต้ใบแล้วนะคะ มีหูใต้ใบมา1ใบนะคะมันแล้วแต่ใบนะคะแล้วแต่ต้นด้วยนะคะแต่โตเลี้ยงโตไปก็จะมีหูทุกต้นเลยนะคะกุมภกันแล้วก็มีนางกิรินี1ต้นค่ะนี่ค่ะแล้วก็มีอันนี้จะเป็น เดี๋ยวหนูยกออกมาให้ดูนะคะวางตรงนี้เลย นี่ค่ะเป็น ลูกไม้นะคะคล้ายเลไลนะคะอันนี้ ใบสวยนะคะอันนี้1ต้นนะคะเซตที่11ค่ะเซตที่12นะคะจะมีหนุมานออกศึก1ต้นนะคะ บอนเกา1ต้นนะคะสีแดงๆเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็มีอันนี้จะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ หยดเลือดนางพิมพ์1ต้นค่ะอันนี้เซตที่12ค่ะเซตที่13จะมีนางกิรินีบอนเก่าแล้วก็ดาวเคียงดินนะคะนางกิรินีสวยๆเลยนะคะเดี๋ยวบอนเก่าหนูเอาให้ดูนะคะพุ่มมันใหญ่นี่ค่ะ พุ่มใหญ่มากนะคะ นี่1ต้นนะคะแล้วก็มีดาวเคียงดิน1ต้นค่ะ เซตที่13นะคะอันนี้ส13ค่ะต่อไปเซตที่14นะคะเซตที่14จะมีเดือนกรกฎาคม1ต้นนะคะนี่ค่ะแล้วก็มีจอมทัพ1ต้นค่ะหงเหินอีก1ต้นนะคะเซตที่14ค่ะเซตที่15นะคะ นี่ค่ะอันนี้มี หยาดฝนนะคะ1ต้นนะเอ้ยไม่ใช่ค่ะหยดเลือดนางพิมพ์นะคะหยดเลือดนางพิมพ์อันนี้ไม่แน่ใจชื่อนะคะเพราะยังกัดสีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะก็ให้เป็นหยดเลือดนางพิมพ์ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะทรงใบเหมือนเลยนะคะแล้วก็มี ชมพูทวีปนะคะแอบติดด่างนิดๆหน่อยๆด้วยนะคะเริ่มกัดสีแล้ว1ต้นค่ะแล้วก็มีนางกีรินี1ต้นนะคะ นี่ค่ะต้นนี้เป็นบอนเก่าค่ะน่าจะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะป้ายเขาหลุดไปนะคะ1ต้น เซตที่15ค่ะเซตที่16นะคะจะมีนางเกาสุริยา1ต้นค่ะนี่ค่ะนี่ใบใหม่เขานะคะสวยมากเดี๋ยวหันมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีสุนทรภู่1ต้นนะคะ สุนทรภู่ต้นสวยๆเลยนะคะ สุนทรภู่เป็นไม้ที่ใบแข็งมากนะคะ ใบแข็งมากเนี่ยค่ะ แล้วก็มีลูกไม้เงินทองนาคอีก1ต้นนะคะ สีดำๆเข้มๆแบบนี้ค่ะ เซตที่16ค่ะ เซตที่17นะคะ17จะเป็นเนี่ยค่ะ สีเข้มๆนะคะ นี่ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะคะ สีเข้มๆแบบนี้1ต้นนะคะ แล้วก็มีซูสีไทเฮา1ต้นค่ะ ซูสีไทเฮา แล้วก็มีอีก1ต้นเป็นหงเหินนะคะ หงเหิน1ต้นค่ะ เซตที่17ค่ะ เซตที่18นะคะ จะมีเท้าฮิรันพนาศูนย์1ต้นแอบติดป้ายมานิดๆด้วยนะคะ เท้าฮิรันพนาศูนย์เดี๋ยวเอาต้นนี้หลบก่อนค่ะ เซตที่18มีนางกิรินีด้วยนะคะ นางกิรินี1ต้น แล้วก็หนุมานออกศึกอีก1ต้นนะคะ3ต้นค่ะ เซตที่18แค่เท้าฮิรันต้นเดียวก็คุ้มแล้วนะคะ แถมติดป้ายมานิดๆด้วยนะคะนี่ค่ะ เซตที่19นะคะ จะมีองคุลิมานนะคะ องคุลิมานสวยมากเลยนะคะ ก้านแข็งมากนะคะ ก้านดำใบเงานะคะนี่ค่ะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ กัดได้อีกนะคะ อันนี้ แล้วก็หยดเลือดนางพิมพ์ อันนี้จะเป็นหนุมานออกศึกนะคะนี่ค่ะ เซตที่19ค่ะ ป้ายเซตที่20นะคะ มีหยดเลือดนางพิมพ์1ต้นนะคะ ต้นใหญ่มากลมพัดตีหนูเลยมัดไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็มีองคุลิมาน1ต้นนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มีบอนกาบนะคะ กาบแดงๆเปื่อๆเขียวนะคะ1ต้นเซตที่20ค่ะ เซตที่21นะคะ จะมีสักกานิมิต1ต้นนะคะ สักกานิมิตแล้วก็บอนกาบนะคะ บอนกาบเขียวเหลือบแดงแบบนี้ค่ะ1ต้นนะคะ สวยมากเลยแอบมีติดด่างมานิดๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้เป็นลูกไม้กัดสีกับลูกไม้ใบไผ่ในกระถางเดียวกันนะคะ คุ้มมากนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เซตที่21นะคะ เซตที่22จะมีชายชนไม่ป้ายนะคะ หรือว่าเขาตั้งชื่อใหม่ชื่อ เหมือนจะสำลิดผลนะคะ ถ้าชื่อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะ หนูจำไม่ได้นะคะนี้ นี่ค่ะ ชายชนไม่ป้ายนะคะ แล้วก็มีสุดปรารถนา1ต้นนะคะ สุดปรารถนาเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ แล้วก็มีจอมทัพ1ต้นค่ะ เซตที่22ค่ะ เซตที่23จะมีเท้ารำไพ1ต้นนะคะ เท้ารำไพต้นนี้เขาจะมีตำหนินิดนึงนะคะ นี่ค่ะ คือใบขอบเขาจะมีไหม้นิดนึงนะคะ แต่ไม่มีผลนะคะ เพราะใบใหม่สวยมากนะคะ แล้วก็มีนางเกาสุริยา1ต้นค่ะ นี่ ใบใหม่สวยมากเลย เป็นไปได้นะคะไอช่วงนี้ลมแรงต้องประคองใบไว้นะคะ เพราะว่าใบลมมันตีนะคะ อันนี้มีลูกไม้บอนกาบนะคะ แอบติดด่างด้วย1ต้นนะคะ เซตที่23ค่ะ เซตที่24มีเท้าจันทชน1ต้นนะคะ แล้วก็มีลูกไม้เงินทองนาคนะคะ เงินทองนาคผสมไม้ดำนะคะ เม็ดจะอยู่ขอบๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งต้นนี้นะคะ เดี๋ยวหนูดูป้ายก่อนนะคะ เป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ1ต้นนี่ค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะประคองใบไว้ด้วยแต่ใบแข็งมากเลยนะคะนี่ค่ะ เซตที่24ค่ะเซตที่25นะคะจะมีจังหวัดสงขลา1ต้นนะคะสวยมากเลยจังหวัดสงขลาเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะแล้วก็มีไก่ตัวงามนะคะอันนี้จะเป็นตัวสุดท้ายของสวนแล้วนะคะตอนนี้ยังไม่เจอเพิ่มนะคะนี่ค่ะไก่ตัวงาม1ต้นนะคะเซตที่25แล้วก็มีนกวายุพัก1ต้นค่ะเซตที่25ค่ะเซตที่26จะมีอันนี้คือนางเกาสุริยานะคะนางเกาสุริยา1ต้นต้นสวยมากนะคะแล้วก็มี สกานิมิต1ต้นนะคะสกานิมิตแล้วก็มีมัจฉานุ1ต้นค่ะเซตที่26ใครรับเซตนี้ก็จดไว้ได้เลยนะคะเซตที่26สวยมากเลยค่ะเซตที่27นะคะนี่อันนี้เป็นไก่ราชาวดีนะคะเดี๋ยวรวบใบก่อนนี่ค่ะไก่ราชาวดี1ต้นนะคะต้นใหญ่ไหม นี่ค่ะต้นใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็กุมภกัน1ต้นนะคะกุมภกันกัดลายมาแล้วนะคะ1ต้นแล้วก็มีวาสุกีอีก1ต้นนะคะเซตที่อันนี้เซตที่27ค่ะเซตที่28นะคะเซตที่28มีม้าเฉียว1ต้นนะคะใบดกมาก นี่ค่ะใบดกมากเลยนะคะแล้วก็มีจอมทัพ1ต้นนะคะ สุดปรารถนา1ต้นค่ะอันนี้เป็นเซตที่คุ้มมากๆเลยนะคะเซตที่28ค่ะเซตที่29มีเท้าจันทชน1ต้นป้ายชมพูมาแล้วนิดๆนึงนะคะเนี่ยค่ะคุ้มมากนะคะต้นใหญ่ด้วยนะคะน่าจะประมาณเกิน1ไม้บรรทัดด้วยนะคะแล้วก็มีบอนกาบ1ต้นค่ะ ให้ดูนะคะ แข้งแน่นมากนะคะสวยมากเลยสีนี้นะคะแล้วก็มีอันนี้ลูกไม้ผสมเงินทองนาคสีดำเข้มน้ำตาลนะคะนี่ค่ะใบใหม่สวยมาก เปิดด้วยนะคะเซตที่29ค่ะ เซตที่30ค่ะเซตที่30จะมีหลวงราชแผงหรือว่าราชพฤกษ์1ต้นนะคะต้นสวยมากนะคะนี่ค่ะแล้วก็มีไก่ราชาวดี1ต้นนะคะสีเบญจรงค์ไทย1ต้นค่ะเซตที่30ค่ะ เซตที่31นะคะก็จะมีนี่ค่ะเดี๋ยวรวบใบให้ดูนะคะเพราะว่าฟอร์มเขาเป็นใบอย่างนี้ค่ะใบดกนะคะอันนี้เป็นบอนเก่านะคะให้ไป1ต้นนะคะ1ต้นในเซตนี้แล้วก็มีสุดปรารถนาเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วค่ะ1ต้นแล้วก็มีลูกไม้ใบไผ่1ต้นนะคะนี่ค่ะเป็นฟอร์มแดงกับเขียวนะคะสวยมากเลย นี่ค่ะแล้วก็มีเซตที่32เซตสุดท้ายแล้วนะคะเซตสุดท้ายมีเท้าจันทชน1ต้นนะคะนี่ค่ะติดป้ายมานิดๆด้วยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีบอนเก่า1ต้นนะคะแล้วก็มีลูกไม้แบบเข้มๆนะคะ1ต้นเซตที่32ค่ะ ค่ะวันนี้ก็มีมาทั้งหมด32เซตนะคะใครสนใจเซตไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ใน1เซตจะมี3ต้นนะคะแบบโอน239 บาทนะคะปลายทาง259 บาทนะคะ ก็วันนี้หนูไปแล้วนะคะ ก็ช่องทางติดต่อหนูจะขึ้นไว้นะคะไลน์ก็แอดเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0642824363 นะคะโทรมาอาจจะบางทีเจอพ่อหรือเจอแม่ก็สั่งไว้ก่อนได้นะคะเผื่อไม่เจอหนูแต่ว่าเดี๋ยวหนูก็จะมาติดต่อกลับไปอีกทีนึงนะคะโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมมากเลยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ